เพื่อนเห็นหญ้ามองแล้วเพลินตา เลยเอา <laughs> มาเดินเล่น ที่หญ้าสวยๆมาฝาก ถ้าเห็นแต่เท้าไม่สุภาพต้องขออภัยนะคะ จะให้เพื่อน เดินชมบรรยากาศหญ้าสวยๆ มีหญ้าโผล่มาด้วย เพลินๆดีนะคะ อาจจะลายตาแต่ว่าสวยดีอ่ะ มองไกลๆก็จะสวย นะคะ สวยจังเลย เมื่อก่อนที่บ้านก็ปลูกหญ้านะคะ แต่ว่า พอต้นไม้โตปุ๊บหญ้าก็หายเกลี้ยงค่ะ <laughs> ต้นไม้โตหญ้าหายเลย อยากปลูก อยากปลูกอีกนะคะ มีความสีเขียวชอบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ เป็นต้นอะไรบ้าง ต้นหญ้าค่ะ ต้นหญ้าสีสวยๆค่ะ ต้นหญ้าสีสวยๆ วันนี้เอาแฮปปี้มาด้วย แฮปปี้จะเสียงดังนิดนึง <laughs> อยู่ข้างใน ต้นหญ้าสีสวยๆค่ะ มีมีดอกด้วย นี่นะคะอ่าฮะซูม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  มีดอกด้วยค่ะเพื่อนๆ เขาน่ารักจังเลย ชอบค่ะอย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นสีเขียว น่ารักจังเลยอ่ะ สวยๆค่ะ นำบรรยากาศมาให้ดูสวยๆ สวยจังเลยค่ะ สวยสวยสวยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ครูจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อ มีเสียงรถนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขามาฉีดวัคซีนกัน มีดอกไม้ด้วย มีดอกเล็กๆ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ